สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีทักทายกันในช่วงเช้ายามเช้า วันนี้ ยี่สิบแปด แล้วครับ วันพุธครับวันพุธ สีเขียวเหนียวซับวันนี้ก็ขอให้เป็นวัน ดีๆอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ทำอะไรให้ราบรื่นนะครับเดินทางปลอดภัย ค้าขายร่ำรวยนะครับเจรจาให้สำเร็จทุกประการนะครับ ขอให้บารมีแห่งลูกอมที่อยู่ข้างล่างนี้ ให้มันกลมให้มันเกลี้ยงทำอะไรก็กินเกลี้ยงกินกลมๆนะ อย่าได้มีอุปสรรคให้มันราบให้มันรื่นนะ แล้วก็เป็นโชคเป็นลาภเป็นมหาลาภด้วยรวมทั้งเป็นมหาอุด ก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับสำหรับ ลูกอมนะที่อยู่ข้างล่างตรงนี้วันนี้ ก็รวมๆมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่ขอมาก็ จัดให้เหมือนเดิมนะครับผมจัดให้จัดให้ ตอนนี้ก็ มงคลก็ของหลวงปู่ก็ลงไปเยอะแล้วเนาะลงไปให้ดูให้ชมให้ ได้พิจารณาถึงที่มาที่ไปกันอยู่พอสมควรแล้วล่ะ วันนี้ก็มาเอาอีกเอาลูกอมอีกสักหนึ่งรอบเนาะหนึ่งรอบหนึ่งรอบแล้วก็รวมๆเลยนะ ในเขาใช้เวลาก่อนอีกสักสิบกว่านาทีอย่างรวดเร็ว เอาละที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ โดยลูกอมของหลวงปู่เนี่ยมัน มันไม่ได้สร้างคราวเดียวแล้วจบเสร็จ นะต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับตามที่ได้ ได้ดูได้เรียบเคียงได้ดูได้ศึกษาได้ เปรียบเทียบเนื้อหามวลสารทั้งหมดทั้งมวลแล้วเท่าที่เก็บรวมรวบรวมมานี้นะครับเป็นสิบปีนี้นะ ก็ ก็เห็นได้ว่านะครับ เนื้อหามวลสารของลูกอมนะครับ นะเนื้อหามวลสารของลูกอมนะครับ มันก็จะเป็นเนื้อหามวลสารเดียวกันกับ พระ ผงนะครับ ต้องใช้คำว่าพระผงนะครับ เพราะว่าพระผงอาจจะมีพิมพ์ที่เป็นพิมพ์สมเด็จอาจจะมีเป็นพิมพ์ พายเดี่ยวพายคู่พิมพ์จันลอยพิมพ์ขุนแผน หลากหลายพิมพ์ทั้งหมดนั้นนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันกับ ลูกอมนะครับ แปลว่าลูกอมนี้ทุกยุคทุกสมัย พระ ของหลวงปู่มีเนื้อหามวลสารแบบไหนลูกอมก็จะเป็นแบบนั้น นะลูกอมก็จะเป็นแบบนั้นมีสีขาวก็ขาวสีเขียวก็เขียวสีเหลืองก็เหลืองเป็นเนื้อแก่ปูนไปหรือเป็นเนื้อว่านเนื้ออะไรก็จะไปไปตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสรุปภาพรวมทั้งหมด นะครับผม มันก็จะมียุคเป็นเนื้อผงพายจัดๆแล้วก็มายุคเนื้อดินวังสามพยา สุดท้ายเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกเป็นยุคหนึ่งห้าเหมือนกันเลยทุกประการนะครับผมแต่ก็จะมีอีกยุคหนึ่งที่เป็นยุคที่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสะพานก็ดีสร้าง ศาลาการประเรียนก็ดีสร้างศาสนสถานในวัดละหารไร่ก็ดีนะครับยุคนี้ก็จะเป็นยุคปูนนี่จะเยอะนะก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับก็อีกฝากช่องนี้นะฝากช่องนี้เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งแนวทางนะครับนะในการศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็แล้วกันนะครับ ท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับเป็น กดติดตามเข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมส่วนหลายๆท่านที่เข้ามาก่อน นานแล้วนะครับก็จะเห็นที่มาที่ไปว่า ก่อน สองพันสี่ร้อย กว่านะเนื้อหามวลสารเขาจะเป็นแบบไหน มาถึงห้าร้อยมาถึง สองพันห้าร้อยสาม มาถึง สองพันห้าร้อยหก ห้าร้อยแปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม มาหนึ่งสี่แล้วก็ยุคท้ายๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบไหน ก็ก็ก็จะแลเห็นนะครับว่าเออเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับนี่นะ นี่ เอาละเอาละเอาละนะครับเดี๋ยวมันจะเนิ่นเยอะไปก็ นำให้เพื่อนๆได้ได้รู้กันซะก่อนนะครับ นะอย่างเช่นมันยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ที่ผมไม่ได้เอามาให้ให้ดูมันก็กระจัดกระจายวางกันอยู่ ทั่วไปเลยนะครับผม อยู่ในนี้มีไหมเอ่ย นี่ครับยังอยู่ยังอยู่ในหม้อ อยู่ในหม้อนี้ก็ก็มีหลายๆอันนะครับ ที่ไม่ได้คัดแยกออกมานะที่ไม่ได้คัดแยกออกมา เนี่ยอย่างลูกอมพวกนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าปุ๊บเอามาเห็นนะ เนี่ยลูกอมอย่างเงี้ย ในส่วนตัวก็ก็บอกได้ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นยุคเนื้อดินครับนี่ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อดิน ยุคเนื้อดินเนื้อดินก็ต้องเป็น สองพันห้าร้อยหก เป็นต้นมานะครับ จะเริ่ม สี่ห้าหกหก เป็นต้นมาอันนี้ก็จะออกเป็น มีมวลสารอื่นผสมก็แสดงว่าเริ่ม นี่ครับจะมีสีเทาสีอันเนี้ยผงกะลาผง ใบลานเนี่ยก็จะเริ่มมาเป็นเนื้อปูนด้วยเนื้อดินเนื้อหลายๆอันนะครับตัวนี้ก็จะมีสร้างเป็นพระ ช่อฟ้าน่าจะอยู่ในช่วงของหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะครับถ้าเป็นเนื้อนี้ นะครับนะยุคนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ที่เขาดูดแม่เหล็กติดมันก็จะ เป็นเนื้อไผ่ดำแล้วก็สัตตนาเคนำนะครับก็จะเป็นอีก ช่วงวาระการสร้างหนึ่งนะครับก่อนหนึ่งห้านะครับเนี่ย นะก่อนหนึ่งห้าก่อนหนึ่งห้าสำหรับ วาระนี้ซึ่งก็ไม่ค่อยพบหรอก สำหรับสัตตนาเคที่เป็นลูกอม ก็ยัง บางอย่างนะบางอย่างครับ ก็ขอนำเรียนอย่างนี้ว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องดูกันต่อไปนะ มันก็จะมีข้อมูลอะไรต่างๆที่เราจะได้เก็บเกี่ยวเอามาเพิ่มเติม ก็จะประมาณนี้นะครับอย่างเช่นเนื้อนี้นะ เนื้อนี้เนี่ยเป็นสีชมพูนะครับมันก็เกิดจาก เกิดจากมันที่เหลือนะที่เหลือจากวาระการสร้างนะครับในครกนั้นๆใน วาระนั้นๆนะ เนี่ยสีชมพูนะครับที่ ที่เหลือจากการสร้างพระนะกดพิมพ์พระแล้วเนาะมันก็จะเหลือแบบนี้เดี๋ยวผมขยับไฟเข้ามาเผื่อมันจะได้ชัด อย่างเช่นอันนี้เป็นหนึ่งห้าข้าวเหนียวสุกเขาก็จะเหลือแบบนี้นะครับมา สวยจัดนะครับเป็นเนื้อว่านอะไรแบบนี้ เอาอันนี้ก็จะเหมือนกันข้าวเหนียวสุกก็จะออกเป็นเนื้ออีกอันนึง นะครับลงบอลอย่างนี้นะครับ ยุคนี้ก็จะเป็นยุคที่ วัดกำลังบูมนะบูมก็คือเริ่มสร้างเริ่มอะไรเสร็จก่อนที่จะ โบสถ์จะเสร็จนะหนึ่งห้าอันเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นเนื้อปูนเข้ามาด้วย นะครับก็จะมีบอลเป็นการคาบเกี่ยววาระการสร้างนะครับ ส่วนยุคเลขสามกดเลขสามมันก็จะถอยลงไปอีกนะครับยุคยุคกดกดเลขสามนะกดเลขสามก็จะถอยลงไปอีก กดเลขสามแบบไหนเอ่ยเดี๋ยว กดเลขสามอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้สุดท้ายแล้วนะครับกดเลขสามชุดนี้นะ นี่ครับ นี่นะ ครับ ไซส์ก็ประมาณนี้เลยนะครับกดเลขสามอันนี้จะสุดท้ายแล้วนะครับนี่ จากชุดนี้นี่สุดจากชุดนี้นี่ก็คือจะมาเป็นข้าวเหนียวสุกแล้วนะครับนี่นะครับ นะจาก ชุดนี้แล้วก็จะมาเป็นข้าวเหนียวสุกนะครับสุดท้ายแล้วครับนี่นะครับนี่ครับเนื้อลูกอมชุดนี้ อ๋อนี่ประคำของหลวงปู่ไม่ใช่ลูกอม ประคำข้อมือนะครับเป็นสร้อยประคำ ข้อมือของท่านนะครับเกาเกาครับนี่ นี่นะ อันนี้ก็ มีของ คุณทัศน์เนาะคุณทัศน์ได้ได้ได้ไปอยู่คุณทัศน์นะครับก็เก็บไว้ให้ดีเลยนะครับมันเป็นตำนานไปแล้วครับนี่ชุดนี้นะ นี่ นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกอมชุดหนึ่ง นะครับก่อนที่จะมาเป็นข้าวเหนียวสุกนะครับ ก็ นำเรียน อ่าเรียบเรียงให้เห็นเป็นช่วงช่วงวาระกันมา ส่วนที่อยู่ในนี้นะครับเป็นชุดที่เขาทำบุญ แล้วก็ทางวัดได้ทำ มันจะมีอยู่ในกระดาษ มันจะมีทั้งในจีวรแล้วก็ก็ห่อนะแล้วก็กระดาษแล้วก็ห่อนะครับชุดนี้จะลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็มวลสารจัดมากนะครับ ถ้าขยายดูจะเห็นมวลสารที่เขา สวยมากนะครับนี่ครับ นะแต่ลูกเขาใหญ่บางคนเขาก็ไม่ชอบใหญ่ ก็ก็พอเอาไว้ให้เห็นแล้วก็ มันจะมีอีกอันหนึ่งที่นี่ครับยุคเลขสามที่ไม่มีที่แข็งแกร่งมากนะครับแข็งแกร่งมากก็พยายามดูโค้ดเลขสามดูอะไรต่างๆอันนี้ก็ก็มีการการสร้างเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้ลงบอล แบบจ๋าจ๋าแบบกลุ่มนี้นะ นี่ครับไม่ได้ลงบอลแบบนี้นะครับ แข็งแกร่งมากนะครับอยู่ได้เป็นร้อยปีเลยแหละ นะครับ เอา ก็เอามาให้เห็นถึง ที่มาที่ไปอันนี้ดูนะครับ นี่เบาหวิวเลยนะครับดู นะครับ เบา แห้งหด อันนี้ มีบอลติด มาหน่อยแล้วก็มีรอยคือ คือทำแบบนี้มันบอกอะไรพวกเราได้ด้วยนะครับก็คือเป็นการปั้นมือปั้นมือครับปั้นด้วยมือ นะไม่ได้ ผ่านโรงงโรงงานอะไรทั้งสิ้นนะครับก็จะมีเป็นธรรมชาติแบบนี้ให้เห็นนะ รวมทั้งอะไรอ่ะ แบบนี้ แบบนี้ก็หนึ่งห้าแล้วนะหนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งห้านะครับมันบอกได้อยู่ อ๋อ อย่างเนี้ยอย่างนี้ก็หนึ่งห้าครับเป็นข้าวเหนียวสุกหนึ่งห้า ครับ อ่าถ้าถ้าเลี่ยมอยู่ อย่างนี้นะโค้ดเลขสามก็ก่อนหนึ่งห้าครับก่อนหนึ่งห้าดูบอลบอลนะครับมันก็จะมีสีต่างกันนะบอลต่างกันนะครับผม อันนี้บอลออกโทนไหนโทนไหนนะมันเป็นบอลน้ำมันบอล วานิชนะครับมันก็ต่างกันอยู่นะครับมันบอกได้อยู่ นะครับ แล้วก็ ยุคโน้นเลยนะครับที่บรรจุนี่ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับบรรจุ บรรจุอยู่ใน ไหอยู่ในหม้อบ้างอะไรบ้างนะครับ ที่เหลือเยอะๆนะครับก็ จากทำบุญนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ ครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเนาะ ครับก็ถือโอกาสเอามา ให้เห็นกันเนาะ สำหรับเรื่องของลูกอมนะครับวันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นรวมๆเลยแหละ ครับอย่างอันนี้เป็นยุคของน้ำว่านนะครับมันก็จะเป็น เนื้อออกมาทางพายกุมารแล้วก็มีเนื้อดินผสมด้วยนะครับอันนี้ ก่อนหนึ่งห้าครับก่อนหนึ่งห้ายังไม่เป็นข้าวเหนียวสุก นี่อย่างนี้ข้างล่างนะ รอยหดรอยห่านตามนี้เลยครับมีบอลไม่มีบอล เดี๋ยวอันนี้เขาขอมันเผื่อ อันนี้มันติดลูกอมติดไหมนี่ครับนี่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  ตัวนี้ครับสัตตนาคี แล้วก็ไผ่ดำนี่ครับ ยุคนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้จะติด ลูกอม แล้วก็แปลกด้วยเนาะ เขาจะมีการอัดตะกรุดด้วยนะครับอันนี้คุณเด้งๆเลยครับนี่ นี่ก็ติดเหมือนกันครับผม ก็เอาให้เพื่อนๆได้เห็น สภาพแล้วก็มียุคหนึ่งที่เป็นยุคดิน ช่วงยุคยางนาครับยุคยางนายุคยางนาที่เป็นเนื้อดิน ด้วยก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ นะเนื้อดิน ยุคยางนาผสมกัน นะครับก็จะมีโค้ดของเขาในวาระนี้ นะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม เนื้อก็จะประมาณนี้เนื้อแก่งนะครับออกดินออกปูนผสมครับ เอาละอันนี้เป็นชุดเล็กๆนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกิน นะ มันจะยาวเกินมันจะยาวเกิน ส่วนอื่นๆที่เราสามารถดูได้มันก็ต้องดูส่วนที่เป็นเนื้อเนื้อครับที่ที่เขา เขาล่อนออกอะไรออกนะเราจะดูเห็นถึงยุคได้นะครับอย่างเช่น อันนี้ที่เก็บเอาไว้นะครับนี่ครับดูบอลครับ ดูบอลดูคราบน้ำว่านนะครับแล้วก็กดโค้ดเลขสาม ดูลักษณะการล่อนของเขานะครับนี่ครับ นะนี่ครับมันก็จะเป็นดินเคลือบอยู่ นะเป็นหลัก นี่ครับในยุควาระ ช่วงดินก็ดินช่วงปูนก็ปูนช่วงพายก็พาย อันนี้นี่เห็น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 ชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนในบอกถึงวาระการสร้างได้ นี่ครับ บางยุคก็จะมีปฐวีธาตุก็คือเป็นพวก ปฐวีธาตุก็คืออาจจะเป็นหินปูนทรายอะไรพวกนี้นะครับ นะหินทรายนะครับ ที่หลวงปู่ท่านเอามา อัดด้วยมนต์คาถาแล้วก็ค่อย ทำเป็นมงคลออกมา ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเนี่ยครับที่เอามาให้ชมกันวันนี้ในชุดนี้ทั้งหมดเลยนะ แต่ทีนี้วันนี้นะครับก็จะปิดท้ายด้วย นอกจากลูกอมเล็กๆแล้วมันก็จะมีลูกใหญ่ขึ้นนี่ครับลูกใหญ่ นี่ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ก็ ไม่มีตัวเทียบเคียงใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ น่าจะใหญ่กว่าเป็นใหญ่กว่าลูกมะนาวครับใหญ่กว่าลูกมะนาวอันนี้อันนี้ก็ยังใหญ่กว่าลูกมะนาวอยู่เลยนะ นี่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ลูกมะนาว ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่า ก็เอามาให้เพื่อนได้เห็นว่าลูกใหญ่ๆแบบนี้มันก็มีนะครับสำหรับลูกอม อันนี้จะเป็น วาระหนึ่งห้านะครับเพราะเขาเป็นข้าวเหนียวสุก นะเป็นข้าวเหนียวสุกครับ เวลาเราส่องมันก็จะคล้ายๆกับเนื้อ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 ขนแผนเห็นไหมครับ มีบอลกระจายอยู่แทรกซึมแบบนี้เวลาเราส่องดู นะเพื่อนๆพอจะเห็นเห็นทางแล้วนะเห็นทางแล้วนะครับอันนี้เป็นลูกใหญ่ สีดำๆมันก็จะ เป็นน้ำมงน้ำมันพระเจ้าตากหรือ อื่นๆนะครับ นี่ครับ น้ำมันที่ใช้ตัวประสานหรือ เป็นไปได้สารพัดนะครับ นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ จะเป็นปูนจะคนละอย่างกันกับเมื่อสักครู่นี้อันนี้จะเป็นออกปูนปูนเยอะนะครับแต่ก็จะมี เป็นผงพุทธคุณผงอะไรอยู่ผงวิเศษอยู่เพราะเขาจะออกโทนขาวเวลาสกิดเนี่ยเขาจะออกโทนขาว ให้เห็นนะครับ นี่นะลูกใหญ่ ต่อมามันก็จะเป็น กลุ่มก่อนนี่ครับใหญ่อันนี้ใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นก่อน น่าจะอยู่ในช่วงของ ต่อจากยุคโน่นเลยครับผมถอยลงไปนู่น สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ มาเลยนะครับตัวนี้นะ ดูเนื้อหามวลสารนะครับนี่ครับรอยพุนรอยอะไรของ ของลูกอมลูกนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่ มันเหลือจาก การพิมพ์อะไรเขาก็รวมๆไว้ครับนี่ครับ ปั้นขึ้นรูปเอาไว้นะก็เอาไปใช้บางคนก็ไปร้านค้าอย่างเงี้ยเหมาะ ครับร้านค้าดูมวลสารครับ บางองค์เป็นกระดูกพายบดผล มันก็จะมีเห็นเห็นแลเห็นอยู่นะ นี่ลูกใหญ่มากนะครับผม อันนี้ยุคปูนครับ ปูนจะเบา ดินจะหนักมวลสารจะหนัก ดูง่ายๆเลยนะครับอันนี้อันนี้เหมือนกันนะครับเป็นอีกยุคหนึ่งผมดูว่าน่าจะเป็นยุค ยุคที่ ยุค ยุคปูนครับยุคปูน นี่ครับ เป็นปูนพลาสเตอร์หรือปูนอะไรสักอย่างนะครับมันรวมๆกันนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอีกแบบนี้ไม่ไม่สวยหรอกปั้นตะปุ่มตะป่ำมานะเขาก็ตามบันทึกเขาก็ว่า ศิษย์ศิษย์นะโยมใช้คำว่าโยมโยมก็ช่วยกัน กดช่วยกันนำ มวลสารมาปั้นช่วยกันแสดงว่ามีเยอะหลายคนอ่ะ คนก็จะปั้นดีปั้นไม่ไม่ดีปั้นสวยปั้นไม่สวยจะจะมีอะไรต่างๆ แต่ละลูกนะครับมันก็ไม่เหมือนกันสิบลูกก็สิบอย่างร้อยลูกพันลูก หมื่นลูกก็หมื่นอย่างนะครับมันไม่เหมือนกันทุกอัน สำหรับพวกนี้นะกลุ่มนี้นะครับ อ่าอย่างเช่นอันนี้นะลูกลูกเล็กลงมาย่อมลงมากว่านี่ครับ ย่อมลงมากว่าเยอะเลย ก็ก็ยังไม่เหมือนกันนะครับดูโทนดูอะไรไม่เหมือนกันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เนาะวันนี้คุยกันเรื่องของ ลูกอมนะครับลูกอมลูกเล็กลูกใหญ่ หลายคนก็อยากจะเห็นภาพกว้างๆภาพรวมๆ นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะพวกนี้นะครับนะครับ ออกสีชมพูนะครับอันนี้เขาจะขึ้นมาเองนะครับคราบแสดงว่าเขามีคราบว่าน อะไรอยู่แล้วเขาขึ้นมาเองนะครับ สีชมพูความรู้สึกผมว่าเมื่อก่อนมันเข้มกว่านี้นะครับแต่ว่าเขาจะผ่าน การเวลามันก็จะค่อยๆซีดลงนี่ครับ นี่นะ กลุ่มเหล่านี้ครับผมเนี่ย มันก็ก็ทำให้เห็นใน ในการพัฒนาการการสร้าง ในวิธีการสร้างเราก็นึกภาพไปถึงในยุคนั้น นี่ครับผม นะ โอเคประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง นี่ครับมันจะมีมวลสารอะไรเยอะแยะเลยครับผมก็ รวบรวมไว้นะใครที่เป็นร้านค้าร้านอะไรเนี่ยเอาไปใช้หรือเอาไปขึ้นในห้อง พระห้องอะไรเราก็ขอบารมีหลวงปู่ก็ก็ดีนะดีดีดีมากๆแล้วก็ส่วนนี้ยังมีนะครับ อันนี้นี่น่าจะเป็นช่วง ดูแล้วน่าน่าจะเป็นช่วง จาก สองพันห้าร้อยหก มานะครับมันจะมีเนื้อดินแล้วก็ ดูบอลดูบอลด้วยนะ มันก็จะมาประมาณนี้ช่วงนี้แล้วก็จะมีอะไรไม่รู้ เยอะไปหมดเลยนะครับเป็นหอยเป็นตะกรุดเป็น มวลสาร นะเป็นแร่สำคัญแร่ก็จะมีให้เห็น แบบนี้นะครับ รวมทั้งรวมทั้งที่ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นะลูกใหญ่ๆแบบนี้นะนี่ครับผม ก็มีพาย มี ศิวลีนะครับมีจันลอย นะครับอันนี้ปูนหนักปูนปูนพลาสเตอร์ไม่ใช่ปูนพลาสเตอร์นะปูนที่สร้างโบสถ์สร้างอะไรเนี่ยครับนี่หนัก หนักเลยนะครับผมองค์นี้ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่นะครับดูมือนะครับดูมือใหญ่ นี่ครับ ใหญ่มากนะครับนี่นะ อ่ะก็เอาเอามาให้เห็นเป็น ภาพรวมๆนะครับแล้วก็จะมีในยุคหนึ่งห้าก็จะเป็นแบบนี้ครับยุคหนึ่งห้าเป็นเนื้อกายศาสตร์เนื้อข้าวเหนียว นะครับ ก็จะปิด ด้วยขุนแผน นะครับ วันวาระการสร้างมันจะมีเยอะนะครับ อ้าวก็ยังมีพวกนี้อีกนะครับ นี่นะ อ่ะ เป็นพิมพ์อัดด้วยขุนแผนเล็กขุนแผนใหญ่บ้างจันลอยมั่งแล้วก็ อะไรอ่ะนี่ครับบกจ้อยอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แกร่งมากนะครับแกร่งแกร่งออกแกร่งมากแข็งแกร่ง นะครับก็เป็นวาระการสร้างหนึ่งลูกก็จมย่อมลงมาแต่อันนี้ดูเทียบเทียบเทียบนะครับใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะครับ นะก็เอามาให้เห็นว่าเขามีการสร้างแบบนี้อยู่ นะครับนี่ครับ ชัดไหมเอ่ยนี่ครับ อันนี้เสียนโต ก็จะฝังฝังรวมๆแบบนี้ขุนแผน อันนี้เป็นปิดตาครับผม ปิดตาจัมโบ้ นี่นะ จะฝังรอบๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เนาะ เอาก็วันนี้นะ ก็มาให้เห็นภาพกว้างๆภาพรวมๆนะครับของลูกอมหลวงปู่ ใหญ่มากครับใหญ่มากเป็นภาพรวมๆภาพกว้างๆ สำหรับเพื่อนๆที่ ทักมาขอมาอยากจะเห็นอยากจะชมว่าเออเขาเป็นยังไงบ้างครับก็เอามาให้ชมว่า ในแต่ละยุคแต่ละวาระเขาก็จะมีแบบนี้ถามว่าหมดไหมจากที่ผมนำเอาไม่หมดหรอกครับมัน เวลามันจะเยอะนี่ครับเนาะเอามาให้ ชมกันประมาณนี้นะครับรวมทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ นะในชุดทั้งหมดนะครับก็หวังว่าคงจะมีสาระ นะบ้างไม่มากก็น้อยนี่อยู่ในพานก็มีครับนี่อยู่ในพาน นะอยู่ในพาน สาระบ้างไม่มากก็น้อยนะครับได้เห็นพัฒนาการการสร้าง มงคล ในชวนในชุดของลูกอมเนี่ยของหลวงปู่ นะเนื้อขุนแผนเนื้อพระพิมพ์อื่นๆเป็นอย่างไรนะครับลูกอมก็เป็นแบบนั้นตามนั้นตามวาระตามปี นะครับโอเคนะครับก็ ชมเพื่อความบันเทิงเพื่อนๆที่ ดูก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเรามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปประมาณนี้แหละ นะครับมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ ได้เลยนะครับผมยินดีอย่างยิ่งนะครับเนาะภายใต้ความเคารพศรัทธาในบารมีหลวงปู่ท่าน เหนือเศียรเกล้าเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับให้เห็นภาพรวมๆกว้างๆนะครับภาพรวมๆรวมๆทั้งหมด นะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะโอเคครับผมบุญรักษา ทุกท่านทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยทำอะไรให้สำเร็จเฮงๆปังๆมีโชคมีลาภทุกท่านทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับ วันนี้ขอบพระคุณมากมายครับสวัสดีครับ